ผู้สมัครสสเขต 3 เบอร์ 6 พรรคประชารัฐพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่พอใจเข้าร้องเรียนทางสื่อมวลชนและเตรียมเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังป้ายถูกทำลายและตัดลวดให้ป้ายล้มหน้าคว่ำทำให้เกิดความเสีย
นะ จับรู
การทำลายป้ายมันเป็นอีกแบบนะครับ
หาย
คือ เขาไม่ได้ขีดนะ แต่เขาตัดลวดให้มันล้ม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  แล้วก็เอาหน้าเราคว่ำทิ้ง คือตัดเราใช้ลวดมัดใช่ไหมครับเขาก็ไปตัดลวดเราออก
อืม
ใช้แบบตัดลวดเอาอ่ะตัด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 อย่างเงี้ยแล้วมันก็ล้มทิ้งไปหมด
อืม
ตอนนี้มันก็เราก็ต้องมานั่งไล่ซ่อมไล่เก็บพอล้มไม่พอนี่ไม้มันหักเงี้ย พอไม้หักเราก็ต้องมานั่งซ่อมไม้อีกเนี่ยจะหักเลยนะฮะ
ตอนนี้มีกี่จุดครับตอนนี้มีกี่จุดครับ
อืม
ตอนนี้ที่สำรวจมามีทั้งหมดเกือบ40ป้ายครับ
อืม
40ป้ายที่พัง นะครับ
อืม แล้วมี
แล้วพอรู้ตัวไหมพอ
เดี๋ยวว่าจะเข้าไปแจ้งความครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วก็โดนเขียนหน้าไปแล้วรอบนึง
อืมเห็นบอกมีข้างในอีกเยอะเลย
นะครับ มีข้างในเยอะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอวังน้อยอำเภออุทัยแล้วก็ภาชีครับจะล้มเยอะมากเลยรอบนี้ไม่เขียนครับแต่ล้มเลย ล้มป้ายเลย
อืม อืมโอเคเดี๋ยว
ก็เลยอยากวอนสังคมครับ วอนผู้ที่ รู้เบาะแสด้วยบอกกล่าวกันหน่อยว่าอย่าทำเลยครับวอนพี่สื่อมวลชนด้วยครับต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส ว่าผม คือเราก็อยากสู้กันแบบสุจริตยุติธรรมครับ การเมืองยุคใหม่ครับขอ เหอะครับอยากสู้กันแบบจริงจังอ่ะสุจริตยุติธรรม ไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ทำลายป้ายกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
โอเค ไปข้างในฮะ
รอยตัดลวดเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายไปก่อน
รอยตัด
ไปเอาข้างในอีกที
ครับ
โอเค
แล้ว แต่ว่าเขาตัด คือเขาเน้นตัดข้างบนพอตัดข้างบนเสร็จมันก็จะล้มเลยครับ เนี่ยตัดเนี้ยตัดให้มันขาดจากลวดเลยมันก็จะล้ม เป็นแนวทางเลย
ไม่ทำลายแต่ตัดลวดเอา
ใช้ตัดลวดเอา
อ๋อ
แล้วตัดแบบตอนนี้เป็นหลักแค่40-50 ป้ายแล้วครับเยอะมาก วางรถหน่อยนะครับ ดูดิขนาดผมกระแทกยังไม่ขาดเลยเนี่ย คงไม่ขาดไหม
ไม่น่านะ
เนี่ยครับตัดเลย เขาตัดเส้นบนปุ๊บป้ายมันก็แกว่งมันก็จะล้มหักเนี่ย นี่ผมกระแทกให้ดูนะครับ
อืม
เนี่ยไม่หลุดไม่หลุดเพราะมันเหนียว
ต้องตัดใช่ไหมฮะ
ลวดมันเหนียว ต้องตัดอย่างเดียวนี่ไง ดังนั้นก็
อืม เข้าไปเลย เข้าไปเลยไป
อันนี้มันจอดไม่ง่ายใช่ไหม
อ่า
น่าจะเป็นฝีมือใครเนี่ย
ไม่ทราบครับแต่ผมวิงวอนครับคือผมไม่อยาก เราอยากก้าวข้ามความขัดแย้งอะครับไม่อยากมีประเด็น ตามที่สโลแกนพรรคก็คือก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่เหมือนที่ลุงป้อมพูดไม่อยากทะเลาะ
อืม
แต่มันทำอย่างนี้มันแย่ครับ แล้วผมวิงวอนผมไหวเลยแล้วผมต้องมานั่งจ้างให้คนมาทำเพิ่มอีกค่าใช้จ่ายก็ต้องเกิดขึ้นอีกแล้วกกต.จะทำยังไง
อืม
แล้วถ้าเกิดโดนอย่างนี้สักทุกป้ายทุกป้ายเพราะมันมี100 กว่าเขตใช่ไหม2 เท่าป้ายมันก็ไม่กี่ร้อยป้ายใช่ไหม แล้วมันโดนอย่างนี้ทุกเขตทำไงครับเนี่ยตัดหมดเลย
อืม
ตัดให้ล้มให้ล้มอย่างเงี้ยให้คว่ำคว่ำคว่ำ แล้วก็ต้องจ้างคนมาแก้มาเก็บมาแก้มาเก็บ
นี่กี่วันแล้วเนี่ย
นี่ก็เพิ่งติดได้ไม่นานนี่เองครับเนี่ย
ติดมากี่วันแล้วน่ะ
ป้ายนี้น่าจะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งฮะอาทิตย์หนึ่ง เองเนี่ย
อืมไม่ได้โดนพายุนะ
ครับโอ้โห
นี่จะแจ้งความไหมเนี่ย
มัดแน่นครับพายุเอาไม่อยู่หรอกพี่เมื่อกี้ผมดึงให้กระดูกกระแทกแล้วลวดมันแน่น นะครับ
อืม
คือวิงวอนครับอยากให้ เขาเรียกว่ามีความเกิดความยุติธรรมหน่อยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมันบ่งบอกถึงจิตใจคนที่เขาสั่งมาทำป้ายทำลายป้ายกันอ่ะ ผมไม่รู้หรอกพรรคไหนนะแต่
อืม
มันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ เราไม่ใช่ คนรวยครับตรงๆนะ แล้วเราก็สู้ไปตามที่เนี่ยนะฮะที่กกต.วางแผนไว้กกต.ก็ให้มาให้งบเท่าไหร่ก็ทำไม่เกินงบอะครับ
อยากจะบอกคนทำยังไงอ่ะ
อ๋อน้องโชคฝากถือป้ายหน่อย ก็ผม ก็ถือพุ่งตรงนะครับกราบขอความวิงวอนนะครับกราบเลยครับกราบเลยครับ อย่าทำลายกันเลยครับ เราสู้กันด้วยความสุจริตยุติธรรมเหรอครับ คือ ถ้าเราสู้กันด้วยความสุจริตยุติธรรม ผมว่ามันก็ตรงไปตรงมาแฟร์ๆครับเราอยากทำการเมืองแบบดีเราคนรุ่นใหม่ดีกว่าเขาค่ะคนรุ่นใหม่คนยุคใหม่ พัฒนาสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆทำสิ่งดีๆให้กันและกันดีกว่าครับ
อืม
มอบความรักความปรารถนาดีกันความคิดเห็นต่างได้แต่เราไม่ควรแตกแยกกันนะครับ เพราะ
อืม
มันดูดิฮะ
อื
<laughs> ผมต้องมานั่งไล่เก็บป้ายที่
ม
เป็นร้อยป้ายแล้วฮะผมสาบานด้วยใจนะฮะเนี่ย เอาสาบานเลยผมอยากสู้กับความยุติธรรมอะฮะต่อหน้าพระต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
โอ้ พระอะไรเนี่ย
ผมไม่อยากทะเลาะกับใครครับ
พระอะไรเยอะ
ผมโดนขู่มาด้วย
ฮะ
มีโดนขู่มาด้วยก็เลยของพระเยอะหน่อย
มีเหรียญลุงป้อมไหม มีไหม
<laughs> ไม่มีครับมีแต่เหรียญในหลวงนะในหลวง
อ๋อในหลวงเนาะ
ทั้งรัชกาลที่9รัชกาลที่10
อ๋อเลยใส่
เขาคูยังไงครับ
อ่า
ก็ช่างมาเถอะครับอย่าไปพูดออกข่าวไม่ดี
อยากรู้
ก็เขาขู่มาแล้วกันก็ขู่มา
อืมแล้วก็เลยห้อยพระไว้
ห้อยพระเยอะๆด้วยปลอดภัยมีหลวงปู่ดูหลวงพ่อปานหลวงยุทธยาครับพระเยอะ ก็เลยห้อยพระเนี่ยยุทธยาพระเยอะหลวงพ่อรวย
โอ้
อืม
ก็พื้นที่ผมใช่ไหมฮะวังน้อยอุทัยภาชี ก็
กี่องค์เนี่ย
มีเนี่ยหลวงปู่ดู อุทัยหลวงพ่อรวยภาชี
อืม ก็เลยเป็นกำลังใจแต่เรา
เป็นกำลังใจเราครับ
อ๋อ
ไหว้ครับวิงวอนครับพี่ๆครับวิงวอนครับไหว้เลยกราบเลยครับ
สรุปแล้วโดนกี่ป้าย
ตอนนี้น่าจะหลักร้อยป้ายแล้วครับ
โอ้
อืม
หลักร้อยป้ายครับที่โดนอยู่ในร้อยป้ายแล้ว
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่
ค่าเสียหายก็เยอะครับ เมื่อกี้ก็มีพี่นักข่าวหลายคนก็เห็นบอกโอ้เต็มเลยวังน้อยอีกล้มอีกบานเลย
อืม
ทำล้ม คือเดี๋ยวนี้การเมืองฉลาดอย่างหนึ่งมันไม่ต้องมาเขียนให้เสียเวลาใช่ไหมฮะ ปุ๊บมันเอาเหล็กหรือมีเอาคมๆสอยลวดเลยครึบหลุด จบทีเดียว
อืม ไม่ต้องทำลายป้ายด้วย
ไม่ต้องทำลายตัดแม่งเลย
อ๋อ อืม
แล้วก็ล้มก็ทิ้งไว้แล้วเราก็มาซ่อมมาเก็บมาซ่อม ค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม
อืม
เหนื่อยไหม
โหเหนื่อยฮะ ผม คนรุ่นใหม่ครับ ของใหม่สิ่งใหม่ๆเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆ ครับก็วิงวอนพี่นักข่าวก็ต้องไม่ว่าจะเป็นพี่นักข่าวทุกสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ ขอร้องวิงวอนช่วย เป็นกระบอกเสียงให้หน่อยว่าชาวอยุธยาเนี่ยเราไม่ได้รักความรุนแรงนะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนอยุธยาเนี่ยมีความอบอุ่นยิ้มแย้มแจ่มใสอบอ้อมอารีครับ
อืม
แต่อยากให้มีความสุจริตยุติธรรมเกิดขึ้น
รอผลการเลือกตั้งดีกว่าใช่ไหม
ใช่รอทำผลการเลือกตั้งดีกว่าวิงวอนครับ ผมเหนื่อยพี่เอาตรงเลย
โอเค
ไม่
ทั้งน้ำตาเลยบางที
อ่ะ
ก็
ฮะ
มันเป็นก็ต้องบอกพรรคครับต้องส่งรายละเอียดมันจะมีไลน์กลุ่มพรรคอยู่ก็ต้องพิมพ์ไปลุงป้อมก็อยู่ในกลุ่มลุงป้อมวัยรุ่นมากครับแกพิมพ์ตอบไลน์คุยกับผู้สมัครทุกคนครับเกิดปัญหาอะไรแกก็พิมพ์ตอบ
ท่านกำชับอะไรบ้างที่พิมพ์ในกลุ่มไลน์
ท่านพูดเสมอว่าหนึ่งอย่าเป็นข้อขัดแย้งไม่ว่าใครที่จะเห็นต่างอะไรก็ตามเรานิ่งเฉย สู้กันแบบสุจริตยุติธรรมแค่นี้เองลุงป้อมบอกเลยต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง
อืม
ขอบคุณพ่อครับ ไปช่วยหน่อยนะคนวังน้อยคนอุทัยคนภาชีเลือกเบอร์6หน่อยนะหลวงพ่อเนี่ยบอกตลอด
โอ้โหนั่นแหละ
ครับ อันนี้ก็ชั่วคราวก่อนเจอเชือก พักชั่วคราวก่อน
ลดค่าใช้จ่าย
ถึงไว้ก่อน ฮะ
ลดค่าใช้จ่าย
ก็ต้องเราเอง
อย่างนี้ได้ใจชาวบ้านนะเนี่ย
ลุยเนี่ยผมติดบางทีก็ไปลุยติดป้ายเองครับดูทีมงานทำ ไม่อยากให้ผิดกฎผิดอะไรมากครับ
อ่ะ
รักทุกคน
<laughs>
ครับผมลุงป้อมรัก
อืม
หลังจากนั้นผู้สมัครเขต 3 เบอร์ 6 พรรคประชารัฐได้เดินทางเข้าที่สภ.วังน้อย
ดีครับ
อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเข้าร้องเรียนร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานไม่ให้ผู้ที่กระทำความผิดมาทำแบบนี้อีก
พี่หนุ่มเข้าไปดิ
ดีทุกคน ดีทุกท่านครับสวัสดีครับ มาแจ้งความนิดนึงครับเพราะว่าดูทีมงานนักข่าวสื่อมวลชนไม่รู้ ว่าเป็นปัญหา นะครับ ขออนุญาต
หลังจากนั้นผู้สมัครเขต 3 เบอร์ 6 พรรคประชารัฐได้เข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานและไม่ให้มีการกระทำแบบนี้ต่อ หากมีการกระทำแบบนี้ต่อก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยครั้งนี้ก็ยังมีการข่มขู่อีกด้วย รวมทั้งมีทางผู้ลงเพจ Facebook บอกว่าตนนั้นได้แจกจ่ายเงินทำให้เสียหาย และมีการลงข้อความรูปหน้าตนไว้ใน Facebook และทางคอมพิวเตอร์อีกด้วย ก็จะมีการแจ้งความต่อไป หากมีการกระทำความผิดแบบนี้อีก ก็จะหากล้องวงจรปิด และดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่ทำลายป้าย รวมทั้งที่มีการลงต่อว่าตนนั้นได้แจกเงินให้กับคนอื่น เป็นการเสียหายและดึงเครดิตของตน เพื่อจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 14 เหลืออีกไม่กี่วันนี้ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตนนั้นอาจจะมีความเสียหาย ทีมงานข่าว BC News บัญชาเอี่ยมมีชัย รายงาน